งามเวอร์ แล้วมันกันไล่น่ะ
งามอุ้ยดอกไม้มันคืองาม
งามคักงามแน่นี่แล้วก็ เอ้า ไอ้แต่เป็นหยัง
กูไม่รู้ไปไปไปถามไป
โอ้ยไปถาม
เอาไอ้เตวเป็นยังละเอื้อยก็ไม่เฮ็ดหน้าเสาหูตูบหางตกจังสันละเอื้อย
อืม
โอ้ยสูกูบ่แม่นหมาดินี่น่ะคนดินี่คน
เอาตี
เอาติ
ผัวเอื้อยนั่นติ
เอาเป็นหยังละเอ้ยเพิ่งก็แต่งงานมาใหม่ๆเป็นหยังผัวบ่เอาอกเอาใจติเอ้ย เป็นบ่เป็นบ่
บ่ล่ะมันก็บ่คือตะกี้ล่ะ
เอา
เป็นจังไหนอะหือ
ไปสิเว้าสู่ฟัง
โอ้ยไปไป
โอ๊ยไปไปไปเอื้อยมาว่าสุฟังแน่
คือมันเป็นจังซี่ดิเดลลี่ริวจี
เป็นจังไหนละเอื้อย
เป็นยังไงอ่ะ
ตั้งแต่แต่งงานกันมาเขาก็บ่เคยเอาอกเอาใจเลยจ้าเจ้า
แล้วเฮ็ดเป็นจังซี่ได้จังใดละเอื้อย
เอื้อยน่ะอยากใส่ขาสั้นเขาก็ให้ใส่ขายาวนี่เห็นบ่ อยากไว้ผมสั้นเขาก็ให้ไว้ผมยาว
เอาแล้วสิเฮ็ดจังใดละเอ้ย
ก็สิเฮ็ดจังใดได้ ก็ต้องตามใจเขาหั่นตัว
อุ๊ยบ่ได้เด้ อันเดลี่ว่ามันบ่ได้เด้แม่นบ่ริวจี
แมนค่ะ
เออแต่เมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งตามใจเอื้อย
ก็ดีแล้วตัวไอเตว
ว่าแต่ เอื้อยน่ะไปเว้าจังใดเราคือตามใจเอื้อยแท้ล่ะอืม
เอื้อยก็บ่ได้ว่าหยังหลายได้ล่ะก็แค่ว่าอยากตายอยากตายเท่านี้ล่ะ เราก็หันมายิ้ม แล้วเราก็บอกว่าตามใจโลดที่รัก
บ่เป็นหยังเด้อเอื้อย เอ้าเอื้อยเราจะมานั่งเศร้าอีหยังอยู่นี่ล่ะก็บ่เฮ็ดตามใจแล้วโลด
มึงอยากให้กูตายซะบ่อีนี่ก็ได้
อย่าพึ่งเศร้านี่เอาไปกินเครื่องดื่มซอฟต์หอมดีเอาเอาไปกินซาสิได้เศร้าล่องห่มล่องไห้
ขอบใจหลายๆเด้อสู
โอ้เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง